J R, Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me.
อะไรอะไรอะไร
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วทำไม พี่อยู่ด่านไหนน่ะ ฮะ พี่เจ
ไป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 
มันไอเนี่ยเอ่อ
ตายละ อืม
มันไม่มีอะไรมันมันไม่มีเสียงอะมันเป็นอะไรไม่รู้ เอา เออเออ เอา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  เกมไปหมดแล้วเกมไปหมดแล้ว โอเค เมื่อกี้เกมไปหมดแล้ว เออ เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนนี้เออ อืมกระตุกหรือเปล่า อ่า อ่าฮะ อ่าฮะเออเอออะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวฟ้องประยุทธ์เลยนะถือปืนเล่นอ่ะเอ้ยถือปืนเล่นในห้องสมุดอ่ะอ้าว แม่ พูดมาทางกับความตายเลย อืมเดี๋ยวฟ้องประยุทธ์ดีกว่า
เออเออเสร็จละ
ฮะ
เอ้ยตายตาย
เออพี่เจ
อะไรยัง
หึ
อะไรยัง
ถามทำไมอีกอะ ถามซะตายเลยเอ้ย บอกว่าอัดแล้วคืออัดแล้วถ้าไม่เชื่อไปลองดูช่องเลย แต่เปลี่ยนชื่อช่องอะนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่าฮะ
อืมตายละ
คือหนูเปลี่ยนชื่อช่องอะนะ หนูไม่รู้พี่หาเจอเปล่า
เออว่ะ
พี่ก็ไปดูในการติดตามดิการติดตามเออโอ้ยพูดสไตล์ พูดสไตล์เลย คือมันไม่มีเสียงมันจะทำยังไงอะพี่ ฮะ อ้าวพี่เจ
อืม
เงียบทำไมอะ บอกว่าไม่มีเสียงทำไง
เสียงอะไร
ก็ไม่มีเสียงเกมอะทำยังไงถามเป็นสิบกว่ารอบแล้ว
ไม่รู้เออ
อ้าว โอ้ดูขาดิที พี่อยู่เซิร์ฟไหนน่ะ ฮะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ถามยังจะแป๊บอีกจะเล่นไหมเนี่ยฮะฮะฮะจะเล่นไหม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 
ไปเบ้
อืมฆ่าหนึ่งคน อืมเพิ่งฆ่าได้หนึ่งคนนี่ดูเพิ่งฆ่าได้หนึ่งคนตายสี่ฆ่าได้หนึ่งโอ้ อือหือ
เออนี่
อือหืออือหือตายสี่ฆ่าสอง เป็นยังไงอะโอ้โหบอกแล้วไม่ธรรมดา ใครเขายิงปืนเล่น ใครเขายิงปืนเล่นเอาตายเลย ตายหาขาได้ซ่องตายหาขาได้ซ่อง โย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  โอเค เอา เอา ด่านนี้ไม่มีแผนที่เหรอ เอ่อ อือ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  เออพี่เจ
อืม
ทำไมทำไมบางด่านมันไม่มีแผนที่เหรอหรือว่าอะไร
เฟิร์สปิดเลยดิ
ปิดยังไงงง ไม่ใช่หมายถึงแผนที่อ่ะจะปิดอะไรงง อ๋อปิดแผนที่เหรอ
เออ
ปิด ปิดกดตัวไหนล่ะ
บวกกับลบอ่ะ
บวกกับลบตรงไหน
แล้วก็ยิงหรือยิงเหรอ
หนูไม่ได้ปิดบางด่านก็ไม่มีจริง หรือมีทุกด่านไม่รู้ไม่แน่ใจน่าจะมีทุกด่านมั่ง มันน่าจะมีทุกด่านแหละ มันบั๊กเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่บางด่านบางทีก็ไม่มีเออ ด่านนี้ตอนแรกที่เล่นมันก็มีนะ
ตายหาเลย
เอาด่านนี้ที่เล่นก็มีนะตอนแรกอะ อืม เอา อาจจะ อ๋อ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 เมาส์เอาเมาส์ออกนอก อาร์ เอส จี เมาส์อยู่นี่ใช่ไหม เมาส์อยู่นี่กดออก ไม่ใช่ไม่ใช่ระหว่างเอ้ยยกเลิกจะมันระหว่าง อะไร ระหว่างอะไร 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 บอกแล้วเป็นสายหมอบเป็นสายหมอบ เอาวีซอม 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 พี่เจ
โอ้เออ
พี่เจ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พี่เจ
ว่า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 
ได้ยินเสียงหนูไหมน่ะ
ได้ยินชัดแจ๋ว
โอเคได้ยินใช่ไหมเพราะเมื่อกี้
อืม
มันเผลอปิดหน้าจอไป อืออือหือ คือ คือที่ลงไปอ่ะใน YouTube อ่ะตอนแรกมันแบบ โอ้โห โอ้ ลอเซอร์ แพ้ ตอนแรกที่ลงไปมันแบบมันหนูเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่นะแต่ตอนนี้ก็เล่น เล่นคล่องขึ้นแล้ว
อืม
อื
ดีดีดี
ม อ่าอ่า ภารกิจเสร็จสิ้น เริ่ม อืม อ๋ออันนี้มันเป็นด่านที่มีเฮลิคอปเตอร์ไม่รู้อ่ะด่านเลย ด่าน เด Desert Camp Team Red Desert Camp Team Red โอ้ทำไมมีแต่สไน บอกให้เลือกปืนนี้ก็ไม่เลือกอุ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเจ้าก็ใจใช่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  อยากก็จูตัวตัวตัว headshot headshot ไปแล้วหนึ่งตัว
อืม
เอาเอา ไม่ทันไม่ทัน เมื่อกี้มันยิงก่อน อืม เอ่อ ใน pb นี่มันน่าจะขับรถได้นะถ้าขับรถได้นี่ชนแหลก
อืม
แต่นี่มันขับไม่ได้ ฮะ ก็มันน่าจะอัปเดตแล้วให้มีใหม่ไงจะได้ขับรถได้ <laughs> อันนี้คือความฝันมัน ถึงมันไม่เป็นจริงก็ไม่เป็นไรหรอกเดินยิงเอาก็ได้ อุ้ยอุ้ยปาระเบิดมา อ๋อเป็นระเบิดแฟลชเอ้ยไม่ใช่ระเบิดแฟลชระเบิด มันก็คล้ายๆกันบ้าง เมื่อกี้โทรศัพท์สั่นอ่า อ่าฮะภาพสวยอะไรภาพสวย อะไรครับอะไรครับ หืมยืนยิงเป็นเจ้าที่อยู่ได้ อ้าว แหมเมื่อกี้ยืนยิงเป็นเจ้าที่เลย อ่า พี่พูดอะไรหน่อยดิ เพ่ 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 เอ้ยเพ่เพ่เพ่
อืม
พูดอะไรหน่อยก็ได้ อันนี้แคสน่ะ เงียบเป็นป่าช้าเลย
ใช้สมาธิยิงเลยเนี่ย
ถ้าอยู่ โรงเรียนนี่เป็นตลาดนัดเลยบ่นทั้งวัน
อู้ตายแล้ว นี่ไง
นี่ไงไม่ตายอ่ะอู้หู headshot อู้ตายตายแล้ว อะโอ้โหอยู่ที่สองของทีม อ่ะตายสี่ฆ่าได้ห้า เอ่อพี่เจ
อ๋อ
ไอไอ pb ที่หนูเล่นเนี่ยมันเป็นรหัสสองนะตามจริงรหัสแรกแบบ รหัสแรกมันตอนนั้นน่ะลบ Garena ทิ้งแล้วมันลืมรหัสไง เลยตั้งใหม่ อันเนี้ยเป็นละ
ตาแรกเยอะแหละ
ฮะตอนแรกยศ
ตาแรกเยอะ
เออไปคิดก่อน ตอนแรก
เยอะเลยนะ
ตอนตอนแรกอะนะ
เออ
ตอนแรกอะนะ <laughs> ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดอะยศกะโหลก
<laughs>
ขำอะไรอะก็มายศกะโหลกอะก็เพิ่งเล่นแหละ
อ๋อ
ก็พี่เล่นทั้งวันนี้พี่ถึงยศเอ่ออะไรนะพี่อะไรนะ ฮะพี่
สองดอกอะนะ
เออสองดอก ไม่ใช่หมายถึงดอก ดอกสีอะไร ฮะ
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวลงมาแล้ว
ยศพี่อะดอกสีอะไร เงียบอีกแกเป็นป่าช้า
เป็นรถที่หายากที่สุด
ก่อนที่จะอัดนี่แบบคุยกันแบบเหมือนตลาดนัดอะ ถามว่าดอกสีอะไรของพี่อะ
สีเขียว
ฮะ แม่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  ถึงใครจะแอบอยู่หนูยิงหมดอะ ใครแอบอยู่หนูยิงหมดเอ้ยซอกซอกซอกลืบ ซอกซอกในซอก ในซอกอีกแล้วหรือเปล่า มันมีคนอยู่ปุ๊บเอ้า ปึ๊บแม่แม่พั่มเอ้าไม่ตายหรอกเราตายเอง เฮ้ยจะอยู่อันดับที่หนึ่งแล้ว ค่ายหนึ่งตัวค่ายหนึ่งตัว พยายามพยายามค่ะ ข้อหาเดี๋ยวไปโดนตำรวจเสียค่าปรับอีกเออข้อหาเอ้ยข้อหาเออข้อหาพยายามฆ่า ดึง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  เอา คุยแล้วหน่อยดิ เฮ้
ว่า
คุยอะไรก็ได้พูดอ่ะ อันนี้เราอัด พี่พูดแรงหน่อยก็ได้ดิ หมายถึงว่าพี่ชวนชวนเล่นหรือ หรือช่วยอะไรอย่างนี้อะไรเออเออ
เออเล่นอยู่เล่นแล้วเออเออ
ฮะ เออ
โอ้
เอ้า เออ เออถ้าพี่ชวนเล่นอ่ะเดี๋ยวหนูให้ลิงก์เฟซพี่ ไอ้ใต้คลิปได้ป่ะ
อ่าโอเคได้ได้ได้ทำเป็นนะ
โอเค ฮะ
ทำเป็นนะ
เอ้าทำเป็นดิทำไมจะทำเป็นแบบ ดูถูกดูถูก ดูถูกเนอะดูถูกเนอะ แอบแอบอยู่ในซอกหิน
รู้หรือเปล่า
คิดจะเป็นแมลงวันหรือไงแอบอยู่ในซอกหินอ่ะฮะฮะ
นะตั้งเจ็ดสิบห้าลากยาวๆเลยนี้
ฮะ
เกมเกมด้วยโอ้
พี่เล่นกี่ด่านอะ
อะไรซื้อ
พี่เล่นกี่ด่านอะ
ฮะ
พี่เล่นกี่ด่าน
อะไรอะ
พี่เล่นกี่ด่าน แล้วจะขึ้นมา
ประมาณสิบสิบด่านได้อะ
เออแป๊บนะ ตอนนี้อัดไปสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเก้าเดี๋ยวแป๊บ อันนี้กดแล้ว นี่พักอ่า capture effect to เออขึ้นมาโอเคโอเค เลยเลย
เออ
เอาทำไมมัน ทำไมมันขึ้นมาอีกโอเค โห คนเมื่อกี้บินเป็นสไปเดอร์แมนเลย พี่เจพี่มีโปรแกรมตัดต่อปะ
อะไรนะ
พี่มีโปรแกรมตัดต่อปะ
ไม่มีแต่ก่อนมีตอนนี้คอมไม่ยังไม่ทัน
อ้าวมีชื่อชื่อโปรแกรมชื่ออะไร
อะไรนะพีอะไรวะไม่ใช่
ไอ
อะไรโปรสามอะไรจำไม่ค่อยได้
ไอ้นี่เปล่าเอ่อ Sony Vegas Pro ป่ะ ใช่ป่ะ ถามไม่ตอบ Sony Vegas Pro ป่ะโซใช่
อะไรนะ
Sony Vegas Pro เปล่า
ถูกต้อง
อ่าฮะ
เออใช่ใช่
อ่าฮะ แต่ตอนนี้
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวพี่จะใช้โปรแกรมอัด Shadow Play แล้วของการ์ดจอ
เออเออหนูเคยเห็นอยู่ Shadow Play อะ
อืม
ระหว่าง Shadow Play มันตัดต่อได้ปะได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะไม่ได้เหรอตัดได้ไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่ได้
ที่มันเข้าโปรแกรมไปแล้วมันจะเหมือนเป็นสวิกอะ อากบะ พอร์ตอากบะอากบะ อากบะ เจ้าผ่านการทดสอบเครื่องจักรสังหารรุ่นแรกได้แล้วพวกเจ้าแน่มาก
นี่ก็บอทนะ
ฮะ
นี่ก็บอทนะ
เออใช่
ไม่มันต้องเรียกคน
ก็รู้แล้วเออออกก่อนแป๊บหนึ่ง ออก คุณต้องการอยู่เกมเล่นปริญญาเลย <coughs> ตอนนี้สามสิบเจ็ดแล้ว เออพี่อยู่เซิร์ฟไหนเนี่ยหนูเข้าได้เออยังเข้าไม่ได้ดิ มันตั้งสิบโทเนาะ ตอนนี้ซาฟารีอยู่เล่นซาฟารีอยู่ ด่านซาฟารีอ่ะ นี่ซาฟารีสอง
ซาฟารี
ซาฟารีทองเอ้ยซาฟารีสอง
อ๋อ
ทีมเลส
โอ้
โอ้อะไร เอ้า โอ้ยไม่ชอบใช้สไนเลย
โอ้อ๋อ
อืม
โอ้ โอ้
โอเคฆ่าฆ่าตัวตาย ตื้อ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  ตอนนี้หนูฆ่าตัวตายเนี่ยหนูฆ่าแล้วหนึ่ง คือฆ่าตัวเองตายไม่ได้ฆ่าคนอื่นตาย
ข้ามอ่ะ
ฮะเปลี่ยนปืนไง
อ่ะอ๋อ
เออคิดไม่ถึงอะดิ อ่าโดนฆ่าไปหนึ่งตัว เออ เออพี่ใช้เมาส์อะไรนะลืมละลืม
ลาเตอร์
เราเซอร์ปรับ ดี พี ไอ ได้ปะ
ทำไมไม่ได้
ถ้าถ้ามันปรับไม่ได้อะ
ได้
ได้เหรอ
พี่บอกเออพี่บอกได้
แล้วสูงสุดด้วยกี่ ดี พี ไอ
หกพันเจ็ดพันเป็นหมื่นอ่ะมีเป็นหมื่นด้วย
แน่ใจ
เออ
ล่ะ
คือโลพี่ไม่ค่อยมีมาก
อืมเป็นหมื่นเลยเหรอ
อืม
ถึงเออ
ถึงของพี่ถึง
เมาส์ Razer มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ประมาณ สี่ห้าพันไม่ใช่เหรอ
ของพี่ ของของพี่นะ
ของพี่เป็นของก๊อปป้าหรือแท้ ฮะ
ไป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 
ก๊อปเหรอ ก๊อปเหรอ
ไม่ได้ก๊อป
เอาไม่ได้ก๊อปใช่ไหม แล้วคีย์บอร์ดอะโอคืออะไร เค แปดสี่ ป่ะ
อะไรวะ
โอเคอร์เค
จำไม่ได้อะ
แปด ฮะ
เออโอเคอร์ที่มันดังก็แก๊ปแบบ
เค แปดสี่ ป่ะล่ะไอ้ blue switch อะ
เจ็บ เออ
เอ้ย
ลองละทำไม
ไอ
ซื้อเหรอ
ไอสวิกอะไรเงียบสุดนะ ลืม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  สวิกอะไรเงียบสุด
ไอ้นี่ อะไรมันของไม่ดีเลย
ไม่ใช่มันเป็น red switch หรือ green switch อะที่เงียบสุดๆอะ
เอสวิส
แน่ใจ
อ้าวจริง
เออ <coughs> พี่มีอะไรจะถาม พี่มีอะไรจะถาม
อืมว่ามา
เขาจ่ายให้พี่ไหมเนี่ย ฮะ
เอาอะไรนะ
ถามว่าเขาจ่ายให้พี่เปล่า
ไอ้จ่ายจ่ายอะไร
โฆษณาคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ย ทั้งคลิปเนี่ย
เออ
เขาจ่ายให้พี่ปะเนี่ย
ทำไมจะไม่จ่ายจ่ายดิ
จ่ายกี่บาท
ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ ฮะอะไรนะ
สามหมื่น
ใช่อะสามหมื่น เออ โอ้โห โอ้โห อยู่ข้างหลังยังไม่รู้ตัว อยู่ข้างหลังยังไม่รู้ตัวรู้ตัว โอ้โห อยู่ข้างหลังยังไม่รู้ตัว โอ้เดินยังกะอือหือเดินยังกับแบกิว อือหืออะไรอ่ะ อ้าว เออพี่ พี่
อืม
พี่
อืม
พี่เล่นเกียร์ทีเนี่ย ฮะ ถามมาพี่เล่นเกียร์ทีแล้ว
กี่อาทิตย์หรือกี่ชั่วโมง
เหรอ เล่นเป็นชั่วโมงเหรอ
มันหนึ่งชั่วโมงแล้วมั้งได้ตั้งแต่สิบโมงอ่ะ
โอ้ สองชั่วโมงนะนี่มันเที่ยงยี่สิบแล้ว อุ้ยอุ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะ อ๋อ มันออกนอกจอ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ full screen ไงมันเลยออกนอกจอ เออพี่เจ
อะอย่าง
พี่ เออ ไอ้นี่อะไรนะเออข้างเมาส์พี่มันมีปุ่มมาโครป่ะ
มีมีทุกปุ่มแบบมาโคอ่ะ
มีกี่ปุ่ม
เมาส์ที่ชื่อมา เมาส์ที่ชื่อมาโคก็ต้องมี
เอ้า อะไรก็เมาส์พี่ชื่อเลเซอร์ไม่ใช่มาโครไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่ใช่
มันมีกี่ปุ่ม
มี
ปุ่ม
มี
ปุ่มมาโคร
มีหลายปุ่มอ่ะ
ปุ่มมาโครนะ
สองปุ่มสองปุ่มสองปุ่ม
เออแล้วบอกมีหลายปุ่มหนูว่ามีสองปุ่ม แต่ของหนูมันตั้งมาโครเอ้ย เออของหนูมัน
เอาไว้ ไว้ใช้รุ่นอะไรอ่ะ
นับโว เอ็น เอ็ม เจ็ดห้า นี่โฆษณาทางคลิปใช่ไหมเนี่ย ฮะ
บาย
โฆษณาทางคลิปใช่ไหม กลุ่มมา ปุ่มมาโครมันหนูไม่ค่อยใช้อ่ะใช้ตอนเล่นใช้ตอนเล่น YouTube อ่ะ เอาไว้เวลาย้อนคลิปหรือคลิปที่เราเล่นอ่ะ เอา แล้วทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ย
แม่นเลยอะกระจอกมากอ่ะสู้พี่ก็ไม่ได้
เออตอน แล้วเมื่อกี้ที่อัดคลิปทำไมจอมันไปอยู่ตรงนั้นนะ มันถลายออกมานอกจออะฮะ
เกมอะไร เกมอะไร
กับที่เล่นอยู่เนี่ย ก็มันถลายออกมานอกจอ
ของใคร
ของหนู
<laughs>
ตัวอัดอะไรตัวอัดอะ
ไหลยังไงวะ
ไอ้นี่ดิพี่โหลดไอ้นี่มาดิ Camtasia โปรแกรมอัด อัดด้วยแล้วก็
ไม่เอามันแหลก
อัดด้วยแล้วก็ตกแต่งวิดีโอด้วย
มันแหลกกันเด็ก
ไม่แหลกอ่ะ ไม่แหลกเลย ใช้แล้วแบบ
โอ้
อัดลื่นอยู่นะที่อัดอยู่ไหนก็ Camtasia
เรียกว่าเออนั่นแหละมันก็แหลกพี่ไม่ชอบ
ฮะ
พี่ไม่ชอบมันแหละ
พี่เคยใช้หรอ
เออ
Camtasia อะไรที่พี่ใช้อ่ะ ฮะ
อืม
ถามว่า Camtasia อะไรที่ใช้เอา
แปลว่าอะไร
ไอ้นี่ดิลองใช้
อะไรนะไม่รู้
Camtasia แปดดีไม่แหลกอ่ะ
พี่ไม่ชอบแหลก
ซาฟารีอินโดนีเซียเฮ้ยไม่แหลกของหนูก็ไม่แหลกนะโอ้ของพี่แหลกนี่หนูยอมมากระโดดเลยนะเนี่ยกระโดดตึกอะ มันของพี่มันมีการ์ดจอ NVIDIA ไม่ใช่เหรอทำไมมันแหลกอะ
เออ
เออทำไมมันแหลกอะ ของหนูยิ่งของหนูเป็น Intel ยังไม่แหลกเลยนะ ยังปกติอยู่อะแต่บางอุ๊ย ไอ้เพื่อนเลวอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยลืมสับปืน ตึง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  บูเฮชอตเฮ้ย เอาหน้ากาก เฮ้ยนี่มันเอา หายไปแล้วโอ้ยลั่นลั่นลั่นระเบิดลั่นอยู่ปุ้มระเบิดลั่น ระเบิดลั่นนะครับเฮ้ย อือ เพ่
อืม
เพ่
ว่าว่า
เดี๋ยวด่านนี้จบแล้ว ไอ้นี่นะ ด่านนี้จบเราจะปิดคอมก่อน
เป็นทำไม
เอ้า หืม เออนาปิดคอม เดี๋ยวบอกว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าปิดอะ เล่นให้อัดด่านนี้แค่จบแค่นั้นแหละ เสียงเกมก็ไม่มี มีแต่เสียงพูด เสียงพูดก็มีคนเดียวอ่ะเนี่ย โอเค โอ้ อ่ะพี่เจพี่พูดหน่อยดิ
เอ้ย
พี่
อะไรวะว่าอะไรนะ
พูดหน่อย
ว่า
ช่วยอะไร
โลโลโล
ถามว่าช่วยอะไร
ช่วยคน
ช่วยซับอะไรซับอะไร ฮะ
ไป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 
ถามว่าช่วยซับอะไร
ช่วย subscribe เลยนะฮะ
เออโอเคบ๊ายบาย